สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี FC และผู้ที่เดือดร้อนในการใช้น้ำทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมขอมอบสกสให้กับทุกท่าน ที่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ คือบางทีน้ำประปาไหลบ้างไม่ไหลบ้าง เราก็มีน้ำใช้อย่างไม่ต้องเดือดร้อนนะครับ ถ้าเราต่อระบบนี้เรียบร้อยนะครับ เพียงแต่เราเสียบปลั๊กไอ้มอเตอร์ไอ้ปั๊มน้ำของเราไว้ แค่นั้นนะครับ เราก็มีแรงดันน้ำใช้ได้ตลอดเวลา จนกว่าน้ำในถังเก็บของเราจะหมดนะครับ เวอร์ชั่นนี้เป็นพัฒนาจากเวอร์ชั่นแรกที่ผมเคยลงไปช่วงก่อนนะครับว่า เวลา น้ำ ไม่มีน้ำประปาไม่ไหลเราก็ใช้ได้อย่างสบาย แต่เวอร์ชั่นนี้ปรับปรุงมาอีกคือ เราใช้ปั๊มตัวเดียวของเรานี่นะครับ ให้มันดันใช้น้ำได้ทั้งบ้านแล้วเปลี่ยนหน้าที่จากเอาดัน ใช้งานบ้าน เอามาดูด จากท่อประปาที่ มันอ่อนนะครับคือเราเปิดแค่ก๊อก หยดปิ๊บปิ๊บเนี่ย เราก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ พอเราเพิ่มระบบนี้เข้าไปเราก็สามารถใช้งานได้อย่างปกติเลยครับ ผมขอมอบความสุขปีใหม่ 2564 กับทุกท่านนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับอย่างผมนี่ไม่มีปัญหามาตั้งแต่ผม ทำระบบนี้มาคือผมไม่สนนะครับ น้ำมาประปาไหลไม่ไหลก็ช่างครับ เพราะผมมีถังสำรอง1,000 ลิตรเนาะ อย่างใครที่มีเนื้อที่น้อยนะครับ หรือไม่สามารถทำแท้งบนไว้ได้นะเราก็เอาวางบนดินง่ายๆนะครับ เราใช้น้ำมากแล้วก็ถังใหญ่หน่อย ซึ่งถังมันก็ไม่แพงครับ ลูกหนึ่งก็ประมาณ 2-3 พันเนาะแล้วแต่ คือทำให้เราหมดพะวงไปเลยครับเรื่องการใช้น้ำปั๊มน้ำของเราก็ทำงาน2หน้าที่นะครับหน้าที่ที่1ดันน้ำจากถังเก็บของเราใช้งานทั่วบ้าน และหน้าที่ที่2ดูดน้ำจาก ท่อประปาขึ้นสู่ถังเก็บของเรา คือเราเปลี่ยนหน้าที่ของมันง่ายๆครับแค่บิด ใช้เวลาไม่กี่วินาทีครับก็เปลี่ยนหน้าที่มันได้ แล้วมันก็จะซื่อสัตย์กับเรานะครับ เราตั้งมันไว้ยังไงมันก็จะทำงานให้เราเหมือนที่เรา ตั้งโปรแกรมไว้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับผู้ชมทุกท่านวันนี้วันที่31ธันวาคม2563นะครับวันนี้ขอมอบสกส ให้กับ ทุกท่านนะครับ และเป็นพิเศษสำหรับท่านที่เดือดร้อนกันเรื่องน้ำประปานะครับ ถ้าใครที่น้ำประปามันมาไม่ถูกใจนะครับ มาบ้างไม่มาบ้างทีนี้เราสามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเองครับเนี่ยครับ เดี๋ยวถ้าอธิบายแล้วมันจะไม่ยากนะครับนี่จะง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ ใช้งานมาเป็น ปีกว่าแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเข้าใจแล้วสามารถเอาไปทำเองได้สบายเลยนะครับ หมายความว่าถ้าต่อระบบนี้เข้าไปแล้ว น้ำประปาไม่ใช่ปัญหาที่จะมากวนใจแล้วครับ ไหลไม่ไหลก็ช่างเรามีใช้ได้อย่าง สม่ำเสมอตลอดเวลานะครับ ถึงแม้ว่า น้ำประปา ไม่มีแรงดันนะครับ เราเปิดมันไม่ออกแต่ถ้ามันมีอยู่ในท่อเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ง่ายๆเลย เพียงแต่เรา เสียเวลานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับอันนี้ก็จะย้อนจากที่เคยเอาลงมาก่อน ผมเคยลงมาก่อนทีแล้วครับ ตัวนั้นแต่อันนี้คือพัฒนา ขึ้นมาจากที่ตอนเก่าอีกหน่อยนะครับ ตอนแรกเริ่มที่ชุดก่อนที่ผมลงไปนั้นหมายความ สิ่งที่อัปเดตหรือเพิ่มเติมจากชุดเดิมนะครับคือผมจะเพิ่มขึ้นมา2ตัวนะครับเราลองดูนะครับ เพิ่ม ตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็เพิ่มเนี่ยเพิ่มท่อนี่นะครับ เพิ่มท่อนี้แล้วก็เพิ่มท่อนี้ แค่นี้นะครับ เพิ่ม2วาล์วนี้นะเอาไปใช้สำหรับตอนที่หมด น้ำสำรองเราหมดแท้งนะครับ น้ำสำรองหมดแท้งแต่ว่าเวลาเราเปิด มันมีนิดเดียวแค่หยดติ๊บๆเราก็สามารถ เอามาใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกเราไม่ได้ต่อชุดนี้นะครับ ต่อชุดที่ สำหรับดูดน้ำขึ้นนะสำหรับดูดน้ำขึ้นมาสู่แท้งของเรานะครับ ผมสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับที่เราต่อแบบนี้ หมายความว่า เราใช้งานปกติ เราไม่ต้องยุ่งเกี่ยวอะไรมันเลยนะครับ เราเพียงแต่เปิดไว้ครั้งเดียว เราไม่ต้องสนมันก็เหมือนกับ เรามีปั๊มอัตโนมัติอยู่เนาะ เราเปิดน้ำเมื่อไหร่มันก็ได้ใช้อย่างนั้นนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ที่มาเพิ่มคือเพิ่มเอาปั๊มของเรา ดูดน้ำในท่อประปาขึ้นมาใช้งานอีก คือตอนนี้เราก็แค่เพิ่ม อุปกรณ์ขึ้นมานิดเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ เรา มีโจทย์ขึ้นมาอีกอย่างคือน้ำประปามัน ไหลน้อยมาก มันขึ้นไปถังเก็บของเราไม่ทันนะครับ แต่ว่าเราเปิดมันก็ออกแค่หยดนิดเดียวนะ เราก็สามารถแค่ปรับวาล์วนะครับแค่ปรับวาล์ว ให้ปั๊มของเรากลายเป็น ดูดน้ำจากท่อประปาขึ้น สู่แท้งของเรา ดูการทำงานนะครับ ตัวนี้เป็นท่อประปาเข้าบ้านนะครับ เนี่ยนี่ท่อประปาเข้าบ้าน ถ้ามันมามันก็ไหลขึ้นไปเลยเพราะว่าเราเปิดนี้ไว้เนาะ ไหลขึ้นมันก็สู่แท้งสำรองของเรา ซึ่งแท้งนี้เราจะเอาไว้สูงไว้ต่ำก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอาไว้สูงมันก็จะ มีผลดีตอนที่ ถ้าน้ำมันเต็มมันก็มีแรงดันของมันเนาะแต่ถ้าเราไม่มีเราไว้ต่ำก็ได้นะครับ เอาไว้ต่ำก็อาศัยปั๊มใช้งาน ช่วยดันนะครับ ถ้าว่า น้ำมันขึ้นนะครับมันก็ขึ้น แท้งของเราเอาไว้สูงก็ได้ต่ำก็ได้อย่างที่ว่านะครับถ้ามันเต็มมันก็มีบอลวาล์วเป็นตัวปิดนะครับ ตัวนี้ มันก็ น้ำมันก็ขึ้นมาตามปกติของมันนะครับ ถ้าเต็มเมื่อไหร่บอลวาล์วก็ปิด ถ้าลดระดับบอลวาล์วก็เปิดเวลาน้ำประปาไม่มีแรงดันนะครับ มันเข้าถังเราไม่ได้เนาะคือมันมานิดเดียว ตอนนี้ เราก็เปิดไว้อย่างเดิมนะครับตัวนี้นะ แต่เราจะมาปิดตัวที่ ขึ้นแท้งนะ ตัวเข้าถังของเราเนาะที่มีบอลวาล์วนั่นนะ เราตอนนั้นเราปิดเลยครับสมมติถ้าเราปิด เราปิด นี่ปิดแล้วนะครับ เราก็มาเปิด ตัวนี้ เปิดตัวนี้นะครับ เปิดตัวนี้ น้ำเราก็ดูนะครับ น้ำจาก ท่อประปา ก็มา มานี้ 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 แล้วก็มาเข้าท่อดูดของปั๊มนะครับ คือตอนนี้เราจะเอาปั๊มของเราดูดจากท่อประปานะครับ เนี่ย แล้วเราก็ต้องมาปิดตัวนี้ด้วยครับเราปิดแค่2ตัวนะครับ เราปิดตัวนี้ กับปิดตัวนี้นะครับจำไว้ครับ ปิด2ตัวเราลองดูอีกทีว่า แรงดูดของปั๊มนี้นะครับมันก็ดูดมาดูดมานะครับ ดูดมา มานี่ไปไม่ได้ต้องมาทางนี้นะ มานี่ มานี่มานี่ไปได้ ขึ้นนี่ขึ้นไม่ได้เพราะเราปิดแล้วนะ มันก็ดูดจาก ท่อประปาเส้นเดียวครับ ดูดจากท่อประปา ไปเลยเข้า ในปั๊มแล้วครับ และแรงดันของมันนี่ครับแรงดันของมัน มันก็ดันมาครับ นี่ดันมาปกตินะครับดันมาดันมา ดันมา มาเจอตัวนี้ มันจะเป็นเช็ควาล์วครับทำให้น้ำไหลได้ทางเดียว เวลามีแรงดันจากปั๊มนะครับมันก็หยุดแค่นี้เพราะมีเช็ควาล์วกั้นนะครับ มันก็มานี่เนี่ยเราก็เปิด นี่ครับ เราก็เปิด เปิด มันก็จะดันขึ้นสู่แท้งของเรานะครับ นะเราไว้สูงมันก็ดันขึ้นสูงนะครับเราไว้ต่ำมันก็ดันลงต่ำเนาะ นี่คือท่อนี้ครับเป็นท่อที่ออกมาจากถังเก็บของเรานะครับ ท่อนี้ ออกมาจากถังเก็บ เราก็ดู เมื่อกี้ ออกมาจากถังเก็บ มันก็ไหลมา ตัวนี้ปิดอยู่เราต้องมาเปิดครับ ตัวนี้ปิดอยู่เราต้องมาเปิด มันก็เข้าปั๊ม เข้าปั๊มแล้ว แล้วก็มีแรงดันออกมา มีแรงดันออกมา มันก็ไปสู่ ที่เราใช้งานที่บ้านนะครับนะตอนนั้นไปใช้งานที่บ้าน มันดันออกมานี่ พอมันจะกลับมาหาท่อ ตัวนี้ คืออันนี้คือประปานอกบ้านเนาะ มันก็มาเจอเช็ควาล์ว มันก็หยุดอยู่แค่นั้น หยุดอยู่แค่นั้นเอง มันก็ปกติแล้วครับ ที่เอาเช็ควาล์วมาใส่นี่นะครับ มันก็ช่วยได้สองอย่างเนาะคือกันน้ำย้อนกลับจากแรงดันของปั๊ม นี่ครับ เวลาแรงดันปั๊มมีมันก็ ไม่คืนสู่ ไอ้ท่อประปาแล้ว สมมุติเนาะสมมติแค่เราปิด สองตัวนี้ นี่ครับ สมมติปิดสองตัวนี้ ก็คือระบบของเราตัดขาดเลย น้ำประปาก็จะเดินตามปกติครับเนี่ย เพราะมันเราปิดแล้วระบบของเราไม่เกี่ยวแล้วครับถ้าเราปิดสองอันนี้นะครับ ระบบที่เราต่อทั้งหมดนี่ไม่เกี่ยวเลย แต่ถ้าเราเปิดเมื่อไหร่ เนี่ย น้ำตัวนี้มันก็ขึ้นสู่ถังเก็บของเรานะครับ เนี่ยประปามาไหลมาเรื่อยๆไหลจนเต็มถังเก็บวนวาล์วก็ปิด ตอนนั้นคือน้ำในถังเราก็เหลือเฟือแล้วครับ สรุปการใช้งานนะครับ ถ้าเราใช้งานปกติ วาล์วจาก ท่อประปาข้างนอกเราเปิดไว้ แล้ววาล์วตัวที่ขึ้นถังเก็บของเราก็เปิดไว้นะครับ แค่นี้เปิดไว้ แล้วก็ ตัว นี้ก็เปิดไว้นะครับ ตัวเข้าสู่ ปั๊มน้ำของเราก็เปิดไว้ ตัวออกก็เปิดไว้นะครับ เปิดไว้สรุปก็คือออกเปิดหมด ทุกอันเปิดไว้หมดนะครับ แต่ว่าเราจะมีเช็ควาล์วอยู่นี่นะครับ สองตัวนี้ปิด ปิดคือ ปิดไม่ให้ปั๊มเดิน เพื่อ ดูดน้ำ จาก ท่อประปาข้างนอกนะครับ เราปิดไว้ ตัวนี้เราจะเปิดก็ต่อเมื่อ น้ำประปาไม่ไหลนะครับเราต้องมาเปิดตัวนี้ น้ำประปามีนิดเดียวครับเปิดแค่หยดเนี่ย เรามาเปิดนี่เลยเปิดแค่2ตัวนี้ครับ เปิด2ตัวมันก็จะดูดมาเข้าถังของเราเลยคือแปรสภาพดูดข้างนอก แต่ถ้าเราปิด ก็หมายความว่าแปรสภาพ เป็น ดูดในแท้งของเราส่งในบ้านนะครับ มีทำงาน2หน้าที่ครับ ปั๊มของเราทำงาน2หน้าที่หน้าที่ที่1ดูดน้ำจาก ท่อประปาข้างนอก ขึ้นสู่ถังเก็บของเรา และอีกหน้าที่ก็คือ ดูดน้ำจากถังเก็บของเราเข้าสู่บ้าน คือเราใช้ตัววาล์วนี้เป็นตัวบังคับแต่ว่าถ้าใครมี ใช้เป็นวาล์ว ที่ควบคุมด้วยสวิตช์นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับจะง่ายดี เราต่อพ่วงเข้าไปเลย เอาเป็นสวิตช์ เป็นตัวปิดเปิดได้ครับ ซึ่งระบบใหม่ตอนนี้มันก็มีนะครับ เรามาต่อพ่วงเอาสวิตช์คุมเอาแต่ที่จะเป็นสวิตช์คุมต้องว่ากันทีหลังอีกทีนะครับมันก็จะซับซ้อนขึ้นอีกนิดหน่อย มันก็ไม่มากนะครับ จากระบบตัวนี้ มันก็เพิ่มความสะดวกขึ้นมากเลยนะครับ สำหรับการใช้งาน เนี่ยขอทวนกันอีกครั้งครับ หน้าที่ที่1ปั๊มของเรามันทำงานคือดูด น้ำจากท่อประปาข้างนอกเข้าสู่ในบ้านนะเราดูนะครับ ขณะที่เรา ต้องเปิดนะครับเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เราใช้ น้ำประปาดูดข้างนอกเข้าสู่บ้านนะครับ เราเปิด2ตัวนี้แต่เปิด2ตัวเราต้องมาปิด2ตัวนะครับ ปิดนี่ตัวหนึ่ง แล้วก็มาปิดตัวนี้ มันก็จะดันนะครับดูนะครับ มันก็จะดันขึ้นเลย ดันขึ้นตอนนี้มันก็ดันขึ้นสู่ ถังเก็บนะครับ ดันขึ้นสู่ถังเก็บ นี่ครับ มันจะดูดจาก ข้างนอกนะครับดูดมา คือนี่เราปิดแล้วมันก็ต้องมาทางนี้ มานี่มานี่ มานี่เราก็ปิดไว้มันก็มานี่แล้วก็เข้าในถังเลยครับ เข้าในถังออกมา ออกมา ออกมา มานี่ไปนี่เจอเช็ควาล์ว ไปนี่ ไปนี่ก็ขึ้นสู่ถังเลยครับ ขึ้นสู่ถังเก็บเลย มานี่ก็ไม่ได้แล้วเพราะเราปิดไว้ สรุปการใช้งาน ก็คือใช้ปั๊มตัวเดียว เอาดันจากถังเก็บ เอาไปใช้ทั่วบ้าน และ เปลี่ยนหน้าที่ จากเอาดันจากถังเก็บ เอามาปั๊มเป็นปั๊มดูดจากท่อประปามาขึ้นแท้งของเรา ง่ายๆโดยเราหมุน วาล์วปิด แค่4ตัวนะครับ เนี่ยเราก็ทำเครื่องหมายไว้ก็ได้ถ้ากันลืมมัน ทำเครื่องหมายไว้2ตัวนี้ เราเอาปิด ต้องปิดไว้ตลอดเวลาที่ เราใช้งานปกตินะครับ เราจะมาเปิดก็ต่อเมื่อ น้ำในถังเราไม่พอใช้ ประปาก็มีอ่อนมาก เราก็ดูดประปามาใช้ ขึ้นถังคือเราต้องมาเปิด2ตัวนี้ครับ เนี่ยอันนี้คือใช้งานปกติแล้วก็ปิดไว้ ดูอีกครั้งครับ อันนี้คือเราใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติ เราปิด2ตัวนี้คือใช้งานปกติเลย คือใช้งานแบบ เราไม่ต้องสนละ เราก็มีน้ำใช้ตลอดเนาะแต่เวลาน้ำของเราที่ใช้ ในถังเราใช้หมดแล้ว อย่างบางทีซักผ้ายังค้างอยู่มันไม่เสร็จนะ งั้นเราก็ง่ายๆ เราก็เอาช่วยให้มันดูดจากในท่อประปานะครับ เราก็แค่เปิด2ตัวนี้เปิด2ที่เราปิดไว้เนี่ยนะ แต่ถ้าเราเปิด2ตัวนี้ เราก็ต้องมาปิด2ตัวนี้ นี่ครับ แค่นี้ แค่นี้ครับ ปิด2เปิด2จำไว้ง่ายๆเลยครับ หลังจากที่เราต่อระบบเรียบร้อยนะครับหลังจากต่อระบบเรียบร้อยแล้วเรา เสียบปลั๊กหรือเปิดไฟให้มันเข้าปั๊มน้ำของเราเรียบร้อยแล้วนะ เราใช้งานปกติ เราก็เพียงแต่ เราทำเครื่องหมาย2ตัวนี้ไว้เราปิด2ตัวนี้ อย่างอื่นเปิดหมดเลยนะครับ เปิดทุกตัวเลย แต่เมื่อไหร่ที่ว่าน้ำในถังเราก็หมด ถังสำรองเราหมดเนาะ ซึ่งถังสำรองที่ว่าเนี่ยเราจะเอาวางบนดินก็ได้หรือทำบนแท้งสูงอะไรก็ได้ แต่ถ้ายิ่งแท้งสูงไอ้ปั๊มนี่ก็ไม่จำเป็นที่ว่าต้องส่งแล้วนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเราไม่มีเนื้อที่เนาะเราต้องเอาถังเก็บเราวางพื้นก็ได้ครับถังสัก1,000 ลิตรนี่ก็ได้คือใช้ได้สบายๆเลยนะครับ เนี่ยขณะที่เราใช้งานอยู่ปั๊มน้ำ พอดี น้ำเราใช้ก็หมดถัง ซักผ้าก็ไม่เรียบร้อย เปิดน้ำ น้ำประปาก็แค่หยดติ๋งติ๋ง เราก็มาจัดการเลยครับ เนี่ยเปิดนี่ครับ เปิดนี้ เปิด2ตัวนะครับเราทำเครื่องหมายไว้เลยเปิด2ตัวนี้ พอเราเปิด2ตัวนี้แล้วก็ปิด 1นี่ครับปิด2ก็จำไว้เลยว่าเปิด2ปิด2เปิด2ปิด2คือ ใช้ปั๊ม ดูดน้ำจากท่อประปา เอามาขึ้นถังเก็บของเรานะครับ ถ้าเรา ปิด2เปิด2ปิด2เปิด2ก็ใช้งานตามปกติเลยทีนี้ ปั๊มของเราก็ กลายเป็นว่ามันมาดูดจากถังเก็บของเราแล้วมันไม่ไปเกี่ยว กับท่อประปาแล้วครับตอนนี้ปั๊มของเราไม่เกี่ยวกับท่อประปาท่อดูดแล้วนะครับ มันมาดูดที่ถังเก็บของเรามาใช้งานเลย แค่นี้ก็จบแล้วครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้นะครับคือตอนนี้ผมใช้งานมาเป็นปีแล้วครับไม่มีปัญหาเลย ระบบนี้กว่าจะเซ็ตลงตัวก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ กว่าจะทำได้นะครับ แต่ตัวนี้เช็ควาล์วนี้คือ ถ้าไม่ใช้ก็ได้แต่เราต้องมาใช้วาล์วเนาะแต่ตัวนั้นเดี๋ยวมันจะงงครับเดี๋ยวเราต้องคอยปิดเปิดอีก อันนี้เราแค่เปิด2ปิด2เนี่ยมันจะง่ายสุดเราก็ทำเครื่องหมายไว้นะครับทำเครื่องหมายไว้ว่าอย่างเนี้ย ตัวนี้ ต้องปิดเนี่ยที่ผมทำเครื่องหมายนะต้องปิดในเวลาที่เราใช้งานปกติเนาะ ต้องเปิดในตอนที่เรา ต้องการจะให้ถังปั๊มของเราเนี่ยดูดน้ำจากท่อประปาข้างนอกเข้ามาใช้งานนะครับ เนี่ยอธิบายการทำงานอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ท่อดูด นี่นะครับ เวลาเราเปิดนะครับเปิดตัวนี้ มันก็ ดูดจากถังเก็บของเรานะครับ ดูดจากถังเก็บของเรา ดูดจากถังเก็บของเราดูนะครับ อันนี้ มันก็ไปไม่ได้แล้ว เพราะว่านี่เป็นลิ้นทางเดียวเนาะนี่ก็โดนปิด นะมันก็ดูด ถังเก็บของเรา นะมันพอดีมาต่อมานี่มาถึงนี่เราปิดไว้ นะมันก็มีแค่นี้ครับ มันก็ดูดจากถังเก็บเลย เข้าในปั๊มของเรา พอเข้าในปั๊ม มันก็ดันออกมาเลย นี่ก็ผ่านมา ดันผ่านมา ผ่านนี่กลับไม่ได้แล้วครับเจอลิ้นทางเดียว ไปนี่ก็ไม่ได้ครับ มันก็ไป ไปที่เราใช้งาน บ้านเลยนี่ดูใช้งานมานานแค่ไหนดูครับ เนี่ย มันมีท่อนี้ มานี่ กลับไม่ได้แล้วครับเป็นลิ้นทางเดียว มันก็ไปใช้งานอย่างเดียวนะครับนี่อันนี้คือใช้งานปกติเลยเพราะว่าไฟฟ้ามามันก็ มีแรงดันเนาะ เวลาเราปิด แรงดันมันมีสวิตช์ก็ปิดนะครับ อันนี้คือใช้งานปกติ พอเรา น้ำไม่พอแล้วครับตอนนี้ น้ำเราหมด น้ำประปาก็ไม่ไหลแล้ว มันหยดนิดเดียว เราก็มาจัดการเลย เปิดนี่คือจะเปลี่ยนหน้าที่ให้กับปั๊มนะครับ เปิด2ตัวนี้ พอเราเปิด2ตัวนี้ ให้ปิด2ตัวนี้นะครับ ปิดนี่ แล้วปิดนี่ เนี่ยเปิด2ปิด2ตัวนี้ เราดูการทำงานของมัน ดูการทำงานนะครับตอนนี้ พอปั๊มดูด ปั๊มดูดมาถึงนี่เราปิดไว้เนาะ มาถึงนี่ นี่เราเปิด มานี่เราปิดไว้ มานี่ นี่ครับ สรุปตอนนี้มันก็จะดูด จากไอ้ท่อนอกบ้านท่อประปานอกบ้านนะครับมีแรงดูดละ อันนี้จะเข้าไปในบ้านเราไปไม่ได้ครับเพราะเจอเช็ควาล์ว นี่ครับ เช็ควาล์วก็ปิด มันก็เลยจำเป็นต้องดูดจาก ท่อประปาข้างนอกบ้านนะครับ เนี่ยดูดเข้าไปแล้วตอนนี้ดูดไป นี่ไปไม่ได้ดูดตอนนี้ส่งนะครับ ส่งมาละส่งมา มีแรงดันครับ ไปนี่ไม่ได้แล้วเจอเช็ควาล์วครับ มานี่ไปได้ แล้วมานี่ก็ไปใช้งานนะครับเนี่ยพอเราเปิดนะไปใช้งานของเรา คือน้ำประปา ข้างนอกอ่ะมันก็โดนดันไปใช้งาน พอแรงดันมันเกินนะครับคือเราใช้ เราปิดน้ำหรือว่าเครื่องซักผ้าเราเต็ม มันก็ปิดเนาะปิดน้ำน้ำมีแรงดันครับ ตอนนี้น้ำมีแรงดันก็ดันผ่านตัวนี้แหละครับ ผ่านตัวนี้ ลงไม่ได้เพราะโดนเราปิดไว้นะ มันก็เลยจำเป็นต้องขึ้นถังเก็บครับ เนี่ย ถ้าเราปิดสองนี้ ระบบของเรา เราไม่ต้องสนละ พอเราปิดสองนี้คือเราให้ระบบทำงานอย่างที่ว่านะทำงานปกติ แต่ว่า เมื่อไรที่ น้ำในถังเราหมดนะครับ เราต้องการให้ปั๊มตัวนี้ มันดูด น้ำประปานอกบ้าน เอามาใช้งาน ถ้าเหลือจากการใช้งาน แรงดันมันก็จะดันขึ้นเก็บไว้ในถัง เราก็มาเปิด แค่สองอันนะครับ เปิดสองนี้แล้วก็มาปิดสองนี้ สำหรับ ปีใหม่นี้ก็คิดว่า ใครที่มีปัญหา เรื่องน้ำประปาไม่ไหลมากวนใจทำให้เสียอารมณ์ ครับปินคุณยองนะครับ แต่ก่อนก็อยู่ละปูนเนาะ แล้วก็ย้ายมาอยู่เชียงแสนก็ได้ประมาณ30 กว่าปีแล้วครับ รินทร์ไฉไลครับ